มหายุทธสถานภพ ตอนที่ 398 สายตาของเขากวาดไปรอบๆมีร่องรอยของการต่อสู้อยู่ทุกหนทุกแห่งอนัตตาที่แตกเป็นเสี่ยงกำลังซ่อมแซมตัวเองอย่างต่อเนื่องโกลาหลวุ่นวายไปหมด สำหรับคนที่เหลือของตระกูลจางชิวและสำนักเทพยักษ์นั้นถูกสังหารโดยจีเสี่ยวจื่อและสตรีทั้ง3คน ศัตรูทั้งหมดที่บุกเข้ามาในครั้งนี้ถูกกำจัดออกไปและไม่มีใครรอดชีวิต ความแข็งแกร่งแบบนี้ข้าเกรงว่าจะไม่สามารถทำให้คนในสำนักไท่ชือหวาดกลัวได้หลัวซิวขมวดคิ้วและพึมพำกับตัวเอง ในการต่อสู้ครั้งนี้ผู้เก่งกาจทั้งหมดของตระกูลจางชิวและสำนักเทพยักษ์ต่างก็มาแล้ว เช่นเดียวกับที่บรรพอาจารย์เทวยักษ์กล่าวในท่านตระกูลจางชิวและเจ้าสำนักเทพยักษ์คิดว่านี่เป็นโอกาสที่ดีในการสร้างผลงานแต่พวกเขาไม่คาดคิดว่าพวกเขาเป็นเพียงเบี้ยของสำนักไท่ฉือเท่านั้นซึ่งเอามาอย่างเชิงความแข็งแกร่งของหลัวซิว และตอนนี้ผลลัพธ์สุดท้ายก็ชัดเจนมาก กองกำลังใหญ่ทั้งสองถูกกวาดล้างจนหมดสิ้นและแม้แต่บรรพอาจารย์ของสำนักเทพยักษ์ก็ยังนองเลือดและเสียชีวิตโดยไม่คาดคิด ท่านชาย เมื่อหลัวซิวกลับไปที่เมืองเทพสงคราม ซิงเฉินได้นำผู้อาวุโสของเผ่ามาแสดงโค้งคำนับด้วยความเคารพไม่ว่าในตอนนี้จะเป็นใครการได้เห็นฉากที่เขาสังหารบรพอาจารย์ด้วยตาของพวกเขาเองในใจพวกเขาเต็มไปด้วยความกลัวและเคารพ คนหนุ่มสาวทั้งหลายของตระกูลเทพสงครามรู้สึกตื่นเต้นมากยิ่งขึ้น เพราะในมุมมองของพวกเขานี่คือผู้แข็งแกร่งอย่างแท้จริงนี่คือผู้เก่งกาจที่แท้จริง ทำความสะอาดสนามรบหลัวซิวโบกมือและไม่พูดอะไรมากกับพวกซิงเฉิน เขาอยู่ในเมืองเทพสงครามเพียงเพราะพระคุณเทพสงครามเอกภพในอดีตเหล่าศิษย์ผู้แข็งแกร่งที่เสียชีวิตของตระกูลจางชิวและสำนักเทพยักษ์ได้ทิ้งความมั่งคั่งไว้มากมายหลัวซิวไม่ชอบแต่สำหรับตระกูลเทพสงครามเป็นความร่ำรวยมหาศาล คนของตระกูลเทพสงครามรู้สึกตื่นเต้นมากแต่ซิงเฉินไม่ได้รู้สึกอะไรมากไม่ว่าพวกเขาจะมีทรัพยากรและสมบัติมากมายเพียงใดตราบใดที่ตระกูลเทพสงครามไม่สามารถทำลายพันธนาการแห่งโชคชะตาได้พวกเขาก็จะไม่สามารถให้กำเนิดผู้แข็งแกร่งที่เหนือกว่าราชาเทพได้ เหตุใดหัวหน้าเผ่าถึงดูกังวลผู้อาวุโสท่านหนึ่งอดไม่ได้ที่จะถามเมื่อเห็นใบหน้าที่เศร้าสร้อยของซิงเฉิน ก่อนหน้านี้ เหล่าผู้อาวุโสของเผ่าก็กังวลเช่นกันแต่เมื่อเห็นว่าหลัวซิวฆ่าบรรพอาจารย์เทวยักษ์ด้วยตาของพวกเขาเองพวกเขาก็ไม่กังวลนักมีผู้แข็งแกร่งเช่นนี้ปกป้องตระกูลเทพสงครามจะยังมีอะไรต้องเป็นห่วงอีก ท่านชายสามารถปกป้องตระกูลเทพสงครามของเราได้ระยะหนึ่งแต่เป็นไปไม่ได้ที่จะปกป้องตระกูลของเราตลอดไปซิงเฉินส่ายหัวสิ่งที่เขากังวลไม่ใช่สถานการณ์ปัจจุบันแต่เป็นอนาคตของตระกูลเทพสงคราม หลังจากกลับถึงที่พักจีเสี่ยวจือก็วิ่งเข้ามาศิษย์พี่ไปทำลายล้างสำนักไท่ฉือนั่นกันไหม ถูกต้องพี่ใหญ่และพวกตระกูลฉีที่ฆ่าพ่อบุญธรรมแล้วยังตามล่าข้ากับพี่สาวความแค้นนี้จะต้องได้รับการล้างแค้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหนิงหานยู่กำหมัดเล็กๆของนาง มีเพียงฉีอยู่หลงเท่านั้นที่สงบที่สุดยืนห่างๆโดยไม่พูดอะไรแค่มองไปที่หลัวซิวอย่างอ่อนโยนสำหรับนางไม่ว่าหลัวซิวตัดสินใจทำอะไรก็มีเหตุผลของเขานางแค่ติดตามเขาเคียงข้างเขาเพียงแค่ตามย่างก้าวเขาไปก็พอ ในบรรดาโลกามนุษย์มากมายภายใต้มหาโลกา1,300โลกาอัมพรเทลถือได้ว่าเป็นดาราที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง3สำนัก6ตระกูลยืนหยัดอยู่ที่นี่มาหลายล้านปี เจ้าคิดว่ามันง่ายที่จะทำลายหรือหลัวซิวยื่นนิ้วออกมาดีดหน้าผากของสองสาวเล็ก แม้ว่าหลัวซิวเคยบอกว่าเขาจะทำลายล้างสำนักไท่ฉือแต่เขารู้ดีว่าด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาเขายังไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้ เพราะประตูของสำนักไท่ฉือมีอยู่มานานในมือของผู้แข็งแกร่งหลายรุ่นหากถูกทำลายล้างอย่างง่ายดายเป็นไปไม่ได้ที่สำนักไท่ฉือจะคงอยู่และสืบทอดต่อไปเป็นเวลานาน สำหรับหลัวซิวภารกิจเร่งด่วนที่สุดคืออนุมานตอนหลังเคล็ดแสงดาวเทียนเต้าและวิชาจุดลมปราณออกมา เมื่อผลการฝึกตนของเขาแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นเขาจึงจะสามารถทำลายสำนักไท่ฉือได้อย่างมั่นใจ สำหรับตอนนี้ตราบใดที่เขาไม่ได้ไปที่ประตูเขาของสำนักไท่ฉือสำนักไท่ฉือจะส่งระดับเจ้ามหาเทพผู้แข็งแกร่งออกมาหลัวซิวก็ไม่กลัวเพราะเผ่าเทพสงครามเป็นสถานที่ของเขาและเขาได้เตรียมค่ายกลไว้มากมายอยู่ที่นี่ถ้าไอ้เฒ่าเหล่านั้นจากสำนักไท่ฉือกล้ามาถือว่าพวกเขามาตกหลุมพรางเอง การอนุมานของวรยุทธ์เป็นกระบวนการของการทำงานที่ช้าและอย่างละเอียดอ่อนในระบบวิธียุทธ์ตามปกติการฝึกฝนของแดนราชาเทพคือการสร้างทะเลดาราในตันเถียนของร่างกาย และในขณะเดียวกันก็ใช้ทะเลดาราควบแน่นกดผลการฝึกตนออกมาสร้างวิญญาณช่องจิตเพื่อที่จะก้าวไปสู่แดนมกุฎเทพทีละขั้นตอน ในแดนเดียวกันเนื่องจากวรยุทธ์ที่ฝึกฝนแตกต่างกันวิธีการฝึกฝนก็แตกต่างกันเช่นกันแต่ทุกวรยุทธ์ยังคงเหมือนเดิมตั้งแต่เทพมารการฝึกฝนของวรยุทธ์คือกฎและร่างกายของตัวเอง จอมยุทธ์ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของกฎ ดังนั้นโดยพื้นฐานแล้วจอมยุทธ์ทุกคนจึงมุ่งเน้นไปที่การฝึกฝนกฎเสริมด้วยการฝึกฝนร่างกายตนเอง กฎของหลัวซิวคือหมื่นจักรวาลไร้รูปและใช้หมื่นจักรวาลไร้รูปเพื่อพัฒนาเป็นกฎเทียนเต้า และการฝึกฝนร่างกายของหลัวซิวก็สอดคล้องกับการฝึกฝนของหมื่นจักรวาลไร้รูปดังนั้นฝึกฝนเคล็ดแสงดาวเทียนเต้าและวิชาจุดลมปราณของเขาจึงมีหมื่นจักรวาลไร้รูปเป็นศูนย์กลาง บางทีตำนานตอนหลังของเคล็ดแสงดาวเทียนเต้าและวิชาจุดลมปราณอาจไม่เป็นเช่นนั้นแต่นี่คือสิ่งที่หลัวซิวอนุมานได้ว่าเหมาะสมที่สุดสำหรับเขาหากเป็นเคล็ดแสงดาวเทียนเต้าและวิชาจุดลมปราณที่สมบูรณ์ก็อาจไม่เหมาะสำหรับเขาก็ได้ วิธียุทธฝึกฝนมาถึงขั้นนี้กล่าวได้ว่าหลัวซิวได้เดินออกมาจากแนวทางการฝึกฝนยุทธของเขาแล้ว เขาไม่สามารถฝึกฝนทีละขั้นตอนตามวรยุทธ์ที่สร้างขึ้นโดยปราชญ์ในอดีตเหมือนจอมยุทธคนอื่นๆเขาจำเป็นต้องสร้างต่อไปปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นเส้นทางของเขานี้จะเดินยากลำบากมาก เช่นเดียวกับที่เทพแห่งวัฏจักรชีวิตตัวมรณากล่าวไว้เมื่อหลายปีก่อนเส้นทางดังกล่าวแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะประสบความสำเร็จบางทีในอนาคตหลังจากที่เขาไปถึงระดับหนึ่งเขาอาจไม่สามารถการอนุมานผลที่ตามหลังได้และเขาอยู่ในที่เดิมได้เท่านั้นไปตลอดชีวิตจนกว่าอายุขัยของเขาหมดลงและตายไป อย่างไรก็ตามเหล่าจีเสี่ยวจือสตรีทั้งสามนั้นแตกต่างจากเขาหลัวซิวไม่ยอมให้พวกนางเดินเส้นทางเดียวกับเขาเพราะเส้นทางของเขาไม่เหมาะกับคนอื่น และหลังจากเราลองเดินเส้นทางนี้แล้วเขารู้ว่าถนนเส้นนี้เดินลำบากเขาจึงหวังแทนว่าคนรอบข้างเขาจะไม่เดินเส้นทางเดียวกับเขา วันนี้เขาเริ่มกลั่นยาและมอบยาทุกชนิดที่จำเป็นสำหรับการฝึกฝนให้กับสตรีทั้งสามคนและเตือนพวกนางตั้งใจฝึกฝนอย่าสูญเสียการฝึกฝนของตนเองเพียงเพราะพวกนางอยู่ในโลกามนุษย์ ข่าวการทำลายล้างของตระกูลจางชิวและสำนักเทพยักษ์แพร่กระจายอย่างรวดเร็วทั่วทั้งโลกาอัมพรเทล ในขณะที่ทั้งโลกาอัมพรเทลตกใจไปหมดทุกคนรู้ว่าในตระกูลเทพสงครามที่ไม่โดดเด่นนั้นมีผู้แข็งแกร่งหนุ่มอย่างไม่น่าเชื่อได้ปรากฏขึ้นมาและได้สังหารบรรพอาจารย์เทวยักษ์ที่ดุร้ายและมีชื่อเสียงไป ในการต่อสู้ครั้งนี้ซึ่งเกิดขึ้นในเมืองเทพสงครามสำนักไท่ฉือได้มองเห็นการต่อสู้ทั้งหมดจากกระจกเทพของขลัง ทุกท่านคิดว่าอย่างไร เมื่อเห็นบรรพอาจารย์เทวยักษ์ถูกฟันสังหารแม้แต่เหวินเฉิงวูเต๋อผู้อาวุโสทั้งสี่ก็รู้สึกหนักใจเล็กน้อย ผู้อาวุโสทั้งสี่อย่างพวกเขาเป็นผลการฝึกตนแดนมกุฎเทพขั้นสูงและพวกเขาได้ดูแลสำนักไท่ฉือเป็นเวลาหลายปีมีชื่อเสียงไปทั่ว บรรพอาจารย์เทวยักษ์มีสมบัติเจ้ามหาเทพชิ้นหนึ่งเป็นเจ้าของแม้ว่าพวกเขาจะเผชิญหน้ากันพวกเขาไม่กล้าพูดว่าพวกเขาจะสามารถชนะได้ความเป็นไปได้ที่มากกว่าคือพวกเขาไม่แพ้และไม่ชนะไม่มีใครสามารถฆ่าอีกฝ่ายได้ แต่หลัวซิวสามารถทำได้ซึ่งทำให้ผู้อาวุโสทั้งสี่รู้สึกกลัวเขาเล็กน้อย ระดับผลการฝึกตนของคนนี้ไม่สูงมาก แต่พลังการต่อสู้ของเขาแข็งแกร่งมาก สิ่งที่แน่นอนก็คือทักษะที่เขาฝึกฝนนั้นอย่างน้อยที่สุดก็อยู่ในระดับของจักรพรรดิเทพ และอาจเป็นเคล็ดเซียนที่สร้างขึ้นโดยมหาจักรพรรดิรุ่นหนึ่ง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนับรวมมหาจักรพรรดิจ้านเทียนในตอนนี้มีมหาจักรพรรดิเพียง 3,001 คนเท่านั้นมหาจักรพรรดิรุ่นหนึ่งสร้างเคล็ดเซียนขึ้นมาจำนวนดูเหมือนจะเยอะมากแต่เมื่อเทียบกับความกว้างใหญ่ของจักรวาลแล้วกลับน้อยจนน่าสงสาร มีเคล็ดเซียนเพียงชนิดเดียวในมหาโลกาจะหายากแค่ไหนควบคู่ไปกับความจริงที่ว่าเคล็ดเซียนของมหาจักรพรรดิจำนวนมากได้สูญหายไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีน้อยมากที่สามารถตรวจสอบย้อนการถ่ายทอดได้ในโลกปัจจุบัน เคล็ดเซียนที่สร้างโดยมหาจักรพรรดิ หากเราสามารถได้รับวรยุทธ์ดังกล่าวการผงาดขึ้นของสำนักไท่ฉือของเราก็อยู่ใกล้แค่เอื้อม เป็นความจริงที่ชายคนนี้สามารถฆ่าบรรพอาจารย์เทวยักษ์ได้ถือว่าเขาแข็งแกร่งแต่ก็ไม่แข็งแกร่งเกินไป เนื่องจากบรรพอาจารย์เทวยักษ์มีอายุขัยไม่มากนัก จึงเป็นเรื่องยากที่จะแสดงความแข็งแกร่งอย่างตอนที่สถานะสูงสุดได้ท่าบรรพบุรุษได้ท่าเชิญบรรพอาจารย์ออกมาจัดการ สังหารชายคนนี้ไม่ยาก ผู้อาวุโสทุกท่านเคยคิดไหมว่านี่คือความแข็งแกร่งทั้งหมดของหลัวซิวหรือเปล่า ทันใดนั้นเทพธิดาฉีเมี่ยวหลุนที่เข้าร่วมการประชุมก็พูดขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่หรอกหรือเขาเป็นผู้น้อยที่มีการฝึกฝนมากที่สุดเพียงมกุฎเทพขั้นปฐมภูมิเป็นขีดจำกัดแล้วที่มีพลังต่อสู้ขนาดนั้น เขายังสามารถต่อสู้กับบรรพอาจารย์ได้หรือ ใช่เมี่ยวหลุนเจ้าระมัดระวังเกินไปเหล่าบรรพอาจารย์แข็งแกร่งมากเพียงใดกันบรรพอาจารย์คนใดไม่ได้ฝึกฝนมาหลายล้านปีก่อนที่จะมีพลังเช่นนี้เวลาในการฝึกฝนของงอผู้น้อยนั้นไม่เกินพันปีด้วยซ้ำหากวรยุทธ์ที่ฝึกฝนทรงพลังมีพรสวรรค์ที่ดีมากจะเทียบได้กับการสะสมของบรรพอาจารย์นับล้านปีได้อย่างไร ผู้อาวุโสหลายคนไม่เห็นด้วยกับมุมมองของฉีเมี่ยวหลุนหลังจากคาดเดาว่าหลัวซิวอาจได้รับการถ่ายทอดเคล็ดเซียนของมหาจักรพรรดิพวกเขาก็ทนไม่ได้อีกต่อไป ท่านผู้อาวุโสอย่าถูกเคล็ดเซียนของมหาจักรพรรดิบดบังสายตาข้าคิดว่าหลัวซิวต้องแข็งแกร่งกว่าที่เราคิดเขาเป็นคนที่ดูไม่ออกแม้แต่ในการต่อสู้กับบรรพอาจารย์เทวยักษ์เขาก็ไม่ได้ใช้อาวุธขลังสักชิ้นเลย ฉีเมี่ยวหลุนยืนขึ้น ชำเลืองมองผู้อาวุโสหลายคนที่อยู่ที่นี่และพูดช้าๆทุกท่านคิดว่าตามที่มาและฐานะของหลัวซิวเขาจะไม่มีของขลังและอาวุธที่ทรงพลังสักชิ้นสองชิ้นหรือหากเมี่ยวหลุนจำไม่ผิด เขามีเรือรบสีทองหนึ่งลำซึ่งเป็นสมบัติระดับเจ้ามหาเทพที่ทรงพลังมาก เมื่อได้ยินเช่นนี้สีหน้าผู้อาวุโสหลายคนดูขรึมลงใช่แล้วหากสามารถใช้เรือรบสมบัติระดับเจ้ามหาเทพในการเดินทางได้หลัวซิวจะไม่มีของขลังและอาวุธที่ทรงพลังได้อย่างไร นี่หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าในการต่อสู้กับบรรพอาจารย์เทวยักษ์เขายังมีความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ซึ่งเราไม่รู้ ความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ของเขาสามารถฆ่าบรรพอาจารย์เทวยักษ์ได้ เรารู้หรือไม่ว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหนฉีเมี่ยวหลุนพูด หรือว่าเราจะไม่กล้าทำอะไรขี้ขลาดเช่นนี้แล้วพลาดโอกาสไปหรืออาวุโสเสวียนวูหนึ่งในผู้อาวุโสทั้งสี่กล่าวเสียงต่ำรางวัลที่ได้รับจากสำนักจักรพรรดิแห่งแกล่งกาชั้นฟ้าเป็นเพียงวรยุทธ์ธรรมดาระดับจักรพรรดิเทพเท่านั้น แต่ถ้าเราสามารถกำจัดหลัวซิวได้เราอาจได้รับเคล็ดเซียนระดับมหาจักรพรรดิที่ยอดเยี่ยมจากเขาได้ และสามารถทำให้สำนักจักรพรรดิจากโลกาชั้นฟ้าถึงขั้นออกหมายจับได้ แสดงให้เห็นว่าเขาอาจมีสมบัติลึกลับทรงพลังและความโชคดีในตัวเขา ผู้อาวุโสเสวียนหวูพูดทีละคำดวงตาเปล่งประกายลองนึกดูว่าถ้าเราได้สิ่งเหล่านี้อนาคตของสำนักไท่ฉืออาจกลายเป็นผู้ดำรงอยู่สูงสุดในจักรวาลทั้งหมด ต่อหน้าผู้อาวุโสทั้งสี่ฉีเมี่ยวหลุนไม่กล้าที่จะไม่แสดงความเคารพหลังจากยืนขึ้นและทำโค้งคำนับด้วยความเคารพก็พูดช้าๆแม้ว่าจะเป็นอย่างที่ผู้อาวุโสกล่าวแล้วอย่างไรหากมีสิ่งดังกล่าวผู้อาวุโสคิดว่าสำนักจักรพรรดิในโลกาชั้นฟ้าจะปล่อยให้สิ่งเหล่านี้ตกมาอยู่ในมือของสำนักไท่ฉือหรือ แล้วถ้าสำนักกระบี่ฟ้ามกุฎวังกว่างหานและหกตระกูลได้ไปก่อน เราจะไม่ได้อะไรเลยหรือผู้อาวุโสบางคนคัดค้าน แต่ฉีเมี่ยวหลุนกลับยิ้มออกมาดวงตาที่สวยงามดูฉลาดและพูดว่าเมี่ยวหลุนกลับหวังให้พวกเขาดำจะลงมือและเราควรจงใจปล่อยข่าวออกไปเพื่อให้ผู้คนจาก3สำนัก6ตระกูลรู้เกี่ยวกับคนที่สำนักจักรพรรดิในโลกาชั้นฟ้าออกหมายจับก็อยู่ที่ตระกูลเทพสงคราม แล้วข่าวที่ว่ามีสมบัติซ่อนอยู่ในตระกูลเทพสงครามก็เผยแพร่ออกไปในเวลาเดียวกันต้องมีผู้คนนับไม่ถ้วนต้องอยากได้แน่นอน แม้ว่าหลัวซิวจะขอให้สตรีทั้ง3คนตั้งฝึกฝน แต่หนิงหานยู่ก็ทนไม่ได้อีกต่อไปเมื่อถูกนางหลอกล่อจีเสี่ยวจือก็ติดตามนางไปด้วยและหญิงสาวทั้งสองก็วิ่งออกจากเมืองเทพสงครามไม่รู้ว่าไปที่ไหน หลัวซิวค่อนข้างจนปัญญากับเรื่องนี้ชีอยู่หลงเป็นคนเดียวที่ฟังเขามากและอยู่ในเมืองเทพสงครามเพื่อฝึกฝนอย่างขยันขันแข็ง พรสวรรค์ของนางแย่กว่าจีเสี่ยวจือและหนิงหานอยู่มากแต่นางมีความตั้งใจมากพอและมีนิสัยที่สงบกว่า ยู่เอ๋อเด็กคนนี้เอาพรสวรรค์ให้เสียไปโดยเปล่าประโยชน์หลัวซิวส่ายหัวด้วยรอยยิ้มบางๆพูดตามตรงพรสวรรค์ของหนิงหานยู่ทำให้เขาอิจฉาเล็กน้อย นางเกิดมาพร้อมความใกล้ชิดกับกฎชีวิตบวกกับความช่วยเหลือจากหินนิรันดร์แล้วยังมีทรัพยากรสมบัติที่สม่ำเสมอจากเขาความสำเร็จในอนาคตไร้ขีดจำกัด แต่เด็กสาวคนนี้มีนิสัยร่าเริงเหมือนผู้ชายและไม่สามารถทนต่อความเหงาของการฝึกฝนได้ ดังนั้นเวลาผ่านมานานแล้วนางยังไม่สามารถบรรลุไปยังแดนมกุฎเทพ อาจกล่าวได้ว่าถ้านางบรรลุไปสู่แดนมกุฎเทพชีวีพิทักษ์ของนางก็สามารถต้านทานการโจมตีของผู้แข็งแกร่งระดับเจ้ามหาเทพได้ เสี่ยวจืออีก พรสวรรค์ของนางไม่สูงนัก แต่นางก็ยังเที่ยวเล่นอยู่ สำหรับเด็กสาวสองคนนี้ หลัวซิวไม่มีทางเลือกท้ายที่สุดเขาปฏิบัติต่อเด็กสาวสองคนเหมือนน้องสาวและเขาก็ทนไม่ได้ที่จะเข้มงวดเกินไป เสี่ยวจือและยู่เอ๋อแค่ชอบเล่นเท่านั้นเองต่อไปค่อยๆยับยั้งนิสัยได้ชีอยู่หลงยิ้มอยู่ด้านข้าง หวังว่าหลัวซิวส่ายหัวจากนั้นเขาก็มองไปที่ชีอยู่หลงแม้ว่าพรสวรรค์ของเจ้าจะไม่ดีเท่าพวกนาง แต่เจ้าตั้งใจมากมายพวกนางการฝึกฝนวิธียุทธพรสวรรค์ไม่ได้กำหนดทุกสิ่งหากเจ้าสามารถยืนหยัดต่อไปฝึกฝนอย่างขยันขันแข็งและรักษาตัวธรรมของเจ้าให้สงบแล้วความสำเร็จในอนาคตของเจ้าจะไม่ต่ำกว่าของพวกนาง ยู่หลงรู้แล้วข้าจะตั้งใจไม่ทำให้ท่านชายผิดหวังชีอยู่หลงยิ้มรอยยิ้มของนางงดงามมากรอยยิ้มนี้สามารถพูดได้ว่าทำให้คนที่เห็นล้มลงไปได้ทำให้หลัวซิวรู้สึกเสียสมาธิเล็กน้อย คนที่สำนักจักรพรรดิในโลกาชั้นฟ้าต้องการตัวพบแล้ว คนนี้ชื่อหลัวซิวและเขาอยู่ในเมืองเทพสงคราม เมืองเทพสงครามอยู่ที่ไหนเป็นเพียงดาวเคราะห์ดวงเล็กๆบนขอบของกาแล็กซี่เท่านั้นเหตุใดเขาถึงไปปรากฏตัวที่นั่น มีข่าวลือว่าตระกูลเทพสงครามมีเบื้องหลังที่น่าอัศจรรย์ บรรพบุรุษของพวกเขาได้ทิ้งเหลือสมบัติชิ้นหนึ่งไว้ด้วย ฉีเมี่ยวหลุนมีสติปัญญาฉลาดแม้ว่าผู้อาวุโสหลายคนของสำนักไท่ฉือต้องการจะลงมือทันทีแต่ภายใต้การพูดของนางสุดท้ายก็ยอมนาง หลังจากที่สำนักไท่ฉือเผยแพร่ข่าวออกไปสำนักกระบี่ฟ้ามกุดวังกว่างหานตระกูลเจ้าตระกูลจู้ตระกูลฉีและกองกำลังขนาดใหญ่อื่นๆต่างได้รับข่าวนี้ ทันใดนั้นทั่วทั้งโลกะอัมพรเทลทั้งหมดก็ตกอยู่ในวุ่นวายแม้แต่โลกะดาราคุนหลุนที่อยู่ใกล้เคียงก็ได้รับข่าวว่ามีกองกำลังขนาดใหญ่กำลังจะเคลื่อนไหวต้องการส่งคนไปยังโลกะอัมพระเทลที่อยู่ใกล้ๆเพื่อจับตัวหลัวซิวและรับรางวัลจากสำนักจักรพรรดิยอดอัมพรหนิงหานยู่และจีเสี่ยวจือได้ยินข่าวจากข้างนอก ดังนั้นพวกนางจึงไม่มีความตั้งใจที่จะสนุกสนานข้างนอกอีก ดังนั้นพวกนางจึงกลับไปที่เมืองเทพสงครามทันที ต้องบอกว่าวิธีการสอบถามข่าวของหนิงหานยู่นั้นดีมาก นางยังพบว่าข่าวนั้นแพร่ออกมาจากสำนักไท่ฉือด้วยซ้ำดูเหมือนว่าคนจากสำนักไท่ฉือจะไม่โง่พวกเขารู้วิธียุยงให้คนอื่นอย่างเชิงฆ่าหลัวซิวได้ยินข่าวและสรุปแผนของสำนักไท่ฉือทันที พี่ใหญ่ท่านวางแผนอะไรไว้ ข้าได้ยินมาว่ามีคนจำนวนมากมาในครั้งนี้เทียบไม่ได้กับสำนักเทพยักษ์และสำนักเทพยักษ์หนิงหานอยู่พูดอย่างกังวล มาแล้วก็รับมือค่ายกลที่ข้าสร้างในเมืองเทพสงครามจะพังง่ายขนาดนั้นเลยหรือ หลัวซิวโบกมืออย่างไม่ได้กังวลเปลี่ยนเรื่องและพูดว่าเจ้าได้รับข่าวที่ข้าให้เจ้าไปสืบหรือไม่ ได้รับแล้วหนิงหานยู่พูดทันทีแม้ว่าหยูจือโจจะหายตัวไปเป็นเวลานานแต่ก็มีข่าวลือว่ามีคนพบเขาในดารานพากาศทมิน ตอนนี้มาถึงโลกะอัมพรเทลแล้วเมื่อหนิงหานยู่ออกไปหลัวซิวก็ขอให้นางให้ความสนใจกับข่าวที่เกี่ยวข้องกับหยูจือโจและศิลาของหุบเขาผนึกปีศาจหลัวซิวยังวางแผนที่จะเข้าไปอีกครั้งถ้าเขามีโอกาส ศิลาของหุบเขาผนึกปีศาจมีความลึกลับซ่อนอยู่ตามที่หยูจือโจกล่าวในตอนต้นการยืนอยู่หน้าศิลาและทำความเข้าใจความลึกลับสามารถเพิ่มผลการฝึกตนได้เพราะหยูจือโจยังได้รับโอกาสดังกล่าวผลการฝึกตนของเขาจึงไปถึงมกุฎเทพช่วงปลาย มิฉะนั้นถ้าเขาไม่มีผลการฝึกตนมกุฎช่วงปลายเขาคงถูกคนจาก3สำนัก6ตระกูลจับตัวไปตั้งหลายปีแล้ว หลังจากรู้ข่าวของหยูจือโจแล้วหลัวซิวก็พยักหน้าทันทีที่เขาคิดถึงเรื่องนี้ เขาก็ใช้ตัวสำนึกวิญญาณเพื่อแจ้งให้หัวหน้าเผ่าตระกูลเทพสงครามซิงเฉินมาหาเขา หลังจากนั้นไม่นานซิงเฉินก็มาถึงที่พักของหลัวซิวหลังจากโค้งคำนับด้วยความเคารพเขาก็ยืนอยู่ที่เดิม ไม่ทราบว่าท่านชายเรียกข้ามาพบด้วยเรื่องใดซิงเฉินถามด้วยความเคารพ ข้ามีเรื่องบางอย่างและข้าต้องออกไปสักพักหลัวซิวพูดช้าๆท่านชายจะจากไปแล้วสีหน้าซิงเฉินอดไม่ได้ที่จะเปลี่ยนไปขาเมื่อเขาได้ยินคำพูดนั้นตอนนี้ทั่วทั้งโลกาอัมพรเทลกำลังปั่นป่วนจากเรื่องของตระกูลเทพสงครามถ้าตอนนี้หลัวซิวจากไปใครจะมาเป็นผู้ปกป้องตระกูลเทพสงคราม ไม่ใช่ว่าข้าต้องการจากไป แต่ข้าต้องจากไปชั่วคราวเพราะเรื่องบางเรื่องแต่ในช่วงเวลาที่ข้าไม่อยู่ข้าไม่สามารถปกป้องตระกูลเทพสงคราม หลัวซิวพูดช้าๆและพูดต่อว่าแต่เจ้าไม่ต้องกังวลมากเกินไปนัก ข้าได้สร้างค่ายกลมากมายไว้รอบๆเมืองเทพสงครามของพวกเจ้าตราบใดที่ไม่ใช่ผู้แข็งแกร่งระดับเจ้ามหาเทพครึ่งก้าวมาโจมตีตามปกติแล้วจะไม่มีปัญหา ด้วยความสำเร็จของหลัวซิวที่เป็นอาจารย์ค่ายเทพขั้นสูงในตอนนี้ค่ายกลที่เขาสร้างไว้สามารถต้านทานมกุฎเทพขั้นสูงได้ แม้แต่ค่ายกลขนาดใหญ่จำนวนมากรวมกันต่อต้านเจ้ามหาเทพครึ่งก้าวก็ได้ แต่ถ้าเจ้ามหาเทพครึ่งก้าวควบคุมเจ้าขลังมาโจมตีงั้นค่ายกลของเขาก็จะไม่สามารถต้านทานได้ แม้ว่าหลัวซิวจะพูดง่ายๆแต่ซิงเฉินไม่คิดเช่นนั้นเขารู้ดีว่าตระกูลเทพสงครามนั้นเล็กมาเมื่อเผชิญกับกองกำลังใหญ่ในโลกาอัมพรเทล